ครับ ครับสวัสดีพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่องเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลนะครับ ได้นำพี่ๆนะนะมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำสหกรณ์แปลงหกนะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็ หมายนี้ก็ ตอนที่แล้วนะครับทริปที่ทริปที่แล้วนะครับ ได้มาตกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้วันหยุดนะครับก็เลย มาซ้ำหมายเดิมแหมกำหนึ่งนะครับนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันนะครับ ว่า จะมีตัวให้นะรับชมก่อนนะครับ นี่มาคนเดียวนะครับ วันหยุดนะครับ ดูบรรยากาศ โดยรอบอ่างเก็บน้ำสหกรณ์แปลงหกนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบ็ด ตรงจุดนี้นะครับ หลังรถนะครับ เนี่ยจะลงตรงหลังรถ หลังกระบะเนี่ยครับ ตรง จุดนี้นะครับ ที่เสาไม้เนี่ยนะครับ มาแล้วครับแซมบ้าตัวแรกของเจ้านี้นะครับ
Okay.
ไซส์งามๆแซมบ้า น้องนินครับ นินครับ มาครับ ไซส์สวยๆครับ นิล นิลครับ
Okay.
เปลี่ยนอาหารเลยครับ เที่ยงครับ เปลี่ยนอาหารกันเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ตะเพียนใหญ่ครับนะครับ ใสสวยเลย
Okay.
ครับนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงวันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็พัก กินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็มีตัวใหญ่เริ่มมาทักทายแล้วครับ เป็นตะเพียนตัวตะกี้นะครับ ประมาณ ไซส์โลได้นะครับ ตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นช่วงบ่ายนะครับ อาจจะมีนวลจันทร์ยี่สกตัวใหญ่เข้ามานะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อช่วงบ่ายครับ น้องนินครับ
Okay.
มาแล้วครับ ฝนมาแล้วครับนานาครับ บ่ายสองครับ ฝนลงแล้ว โดนฝนอีกแล้วครับ พายุฝน หลบฝนกันครับ ครับนะครับ ตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวต้องเผื่อเวลา เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็วันนี้ก็ที่อ่างเก็บน้ำสหกรณ์แปลงหกนะครับ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ยังพอได้ม่วนอยู่นะครับ ยังมีตะเพียนนะครับปลานิล เข้ามาต้อนรับอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ ได้อยู่ประมาณ ห้าหกตัวนะครับเดี๋ยวไปรับชมผลงานกันครับ นี่ครับ เป็นผลงานทั้งหมดนะครับวันนี้นะฮะ โทฟี่ของงานวันนี้ก็คือ ตะเพียนครับ
Okay.
ตะเพียนตัวนี้นะครับนี่ เพียนไซส์โลเลยนะครับโดนปิ้งแน่นอนครับแหล่งนี้นะครับ ตัวสวยเลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเจมิชิ่งและนาชาแนลนะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่นะนะจะได้เข้ามารับชมได้เวลาผมอัปโหลดคลิปลงไปแล้วนะครับจะได้เข้ามารับชมคลิปใหม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ช่องเจมิชิ่งและนาชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ มาครับถึงบ้านแล้วครับ ตะเพียนนะครับปลานิล ปลานิลมี แปดตัวนะครับ แล้วก็ตะเพียนไซส์โลหนึ่งตัวนะครับ